ค่ะไม่สงค่ะกูก็แสงเย็นเมืองพังเนี่ยค่ะเนาะไม่ในก็นะคะกูก็ป้อนลูกไม้ยาวในก็อ่าไลฟ์สดเมื่อในไลฟ์สดยาวในก็มาปอนเข้าตัวเลขค่ะเนาะไลฟ์สดอำไปตั้นยาวลีเนี่ยค่ะเนาะเก้าหนายาวค่ะเนี่ยค่ะเนาะใครกิน
อ่านั่งลีๆกัน
ใครกินข้าวว่าแน่ต้องไม่ข้าวนะว่าด้วยเนี่ยกินข้าวก็โอ้ต่อต่อได้กินยาวไร
อืม มาเรียงให้สวัสดิ์ ตึกอมมา
หนึ่งหนึ่งปอกหนึ่งปอกในค่ะนะเลี้ยงข้าวกันในก็ต่อต่อในค่ะเนาะนะคะเฮ็ดออนไลน์ซ้อมเยอะก็อ่าเลี้ยงลูกอยู่เฮือนซ้อมในค่ะเนาะไผที่อ่าใครมีรายได้เพิ่มใครมีรายได้แทงตั้งหนึ่งเนี่ยก็อ่าเปิดไซค่ะเนาะเปิดไซแล้วก็มาเฮียนฮู้กว่าซ้อมกันค่ะดังแบนอ่าเดมีสอนปันค่ะเนาะเดมีสอนปันอ่าว่าเลี้ยงลูกอยู่เฮือนอ่าว่า
เกี่ยงไง ลีเลย มาเรียงให้สวัสดิ์ อ่าแต่ว่า
อ่าเตตันอ่ำตันไหนก็เฮาก็ใส่ข้าวยามมีอิดอ่อนตอนนึงนั่นค่ะเนาะตีอันเฮาตันนะเฮาก็มาอ่าอันนี้ค่ะมาเฮ็ดออนไลน์เนี่ยค่ะนะกูก็นะเฮ็ดอ่าเลี้ยงเขาตัวเลขยาวในค่ะเนาะเมื่อพวกก็ได้เป็นวันศีลค่ะในค่ะเนาะลายหมอกมอนน้ำปุดหมอกมอนน้ำสีในค่ะเนาะกูก็เนาะการเฮือนการเย่ก็เลยเฮ็ดในค่ะเนาะการอ่ามันเส้นว่าเอ่อเลี้ยงลูกก็โหลเลี้ยงนั่นน่ะขนาดเนาะอ่าก็เอาใจข้าวยามโซกำอ่อนแก็บนึงในค่ะเนาะอ่าแบ่งเวลาเห็นนั่นขนาดเนาะเพราะว่าให้ให้มีเวลาเฮาจงก้อยมาเฮ็ดในแต่มันก็ตื้นอ่ำมีในค่ะเนาะกูก็เนาะอ่ามันมีเฮามีข้าวยำเป็นกันหมดในค่ะเนาะอยู่ที่ว่าเฮาตีแหลกลายก็ในนั่นขนาดเนาะว่าเฮาได้แบ่งเวลาเฮาอ่าซึ่งหือในนั่นขนาดเนาะในก่อนลายหมองมอน้ำยาวค่ะเมื่อพุกก็ได้เป็นแปดคำในค่ะเนาะกูก็เนาะอ่าเงินส้มกูก็ค่ะในค่ะเนาะที่เข้ามาก็ไลค์กดแชร์กดโหใส่ปันในค่ะเนาะอ่าสองสือว่าอ่าอ่าไผไทยเปิดบินในค่ะเนาะอ่าแสงเย็นก็ฮับตัวแทนไว้กูตีค่ะในค่ะเนาะเปิดบินกาแฟโกโก้ในค่ะเนาะซอยลุ่มลาปันตัวคิงเฮายาก็ซอยอ่าควบคุมปันน้ำหนักเฮยาก็อิ่มหึงในค่ะเนาะกินอ่ากินง่ายขายลีค่ะในค่ะเนาะอ่ามีกลุ่มเฮียนกลุ่มสอนปันซ้อมในค่ะเนาะเพราะว่าไผใครเข้ามาเฮียนโหซ้อมแบนดีๆในค่ะนะกูก็นะยินหลีฮับตอนกูก็ค่ะในค่ะเนาะยาก็ปันได้มีอ่ากลุ่มพี่น้องใต้พี่น้องไทยในค่ะเนาะได้มาปันตั้งผู้อ่าตั้งอันนั้นนั่นน่ะเนาะตั้งหมอนั่นน่ะเนาะแหลกลายไปฮู้ไปปิญญากันในค่ะเนาะสังเสว่าเฮาเฮียนฮู้กว่าเฮาอันนี้กว่าเฮาเป็นกว่าในก็อ่าอันซาซื้อในใต้ป้ายฮู้เส้นในเปิ้นมาเอากะขึ้นค่ะนะกูก่อนนะแล้วก็อ่าเปิ้นตีเหมือนซึ่งหั่นล่ะเปิ้นเหมือนซึ่งว่าเพราะว่าเฮาฮู้เฮาอันไหนเนี่ยก็เฮาก็ไล่เป็นตอนตาเฮานั่นน่ะเนาะกูก็เนาะแน่แม่เฮ็ดสังก็ <laughs> ใครเฮ็ดซ้อมเนี่ยค่ะเนาะตัวเลขเนี่ยค่ะนะคะสองก็แม่ลูกเนี่ยค่ะเนาะเฮ็ดออนไลน์ซ้อมเฮยก็อ่าเฮ็ดการเฮือนการเย่ซ้อมนั่นค่ะเนาะกูก็เนาะอ่ายินส้มกูก็ค่ะที่มาปันเอ็นปันแห้งเนี่ยค่ะเนาะกูก็เนาะ อ่าเข้ามาตรงตักละต่อแสงเย็นไรค่ะเนาะกูก็เนาะเข้ามาตรงตักละต่อกันเลยยินดีฮับตอนกูก็ค่ะไม่สูงตั้งเซ็งค่ะ